รีสอร์ท ที่แถวลาซาคำแซ่รีสอร์ทอยู่นะ คือมันเสียภาษาเชิงโอ้ผาอ้อสิบอกขาดาได้กับแผงหมอแล้วแก้มนี้ของเดิมสร้างเลยอยู่ ก็ยังมาเสียภาษาเชิงโอ้ผาอ้อแล้วสกุลสร้างก็ สิทธิมนุษยชนคือสิทธิมนุษยชนก็คือว่ามันมีภาพกว้างแค่ไหนและนี้อยู่ยังมาเสียภาษาเราเกิดทางวชิระ คือ ยาสาโทผาดูเลยนี่อยู่ ยาบางเกดาได้ทีได้สัวได้กับกำเนิดกับเชื้อสาวโผล่คือวันนี้ผมดีใจมากครับที่มาเจอกับกลุ่มชาติพันธุ์ของชาติพันธุ์เดียวกันของคงเกรียงนะครับ ตั้งแต่จังหวัดตากมาถึงไอ้ประจวบนะฮะก็ผมก็ดีใจมากวันนี้ดีใจมากๆเลย แต่เสียงผมคงอาจจะเสียงไม่ดังเท่าผู้มีอำนาจนะครับแต่ว่าวันนี้ผมอยากจะรู้เรื่องหลายเรื่องคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยเขาจะคุยเรื่องอะไร ที่รู้คร่าวๆคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยเขาก่อตั้งต่อตั้งแต่เอารัฐธรรมนูญปี 40 เขาเพิ่งมาปฏิบัติหน้าที่ปี 42 นะครับผมก็ข้อมูลก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าคร่าวๆนะครับนัดวันนี้สิทธิมนุษยชนอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับไหนกันแน่ 50 และ 60 แต่หนึ่งคือยังเสียงผมเนี่ยมันไม่ดังไงนะครับคือต้องเอาผู้มีอำนาจเนี่ยมาอธิบายที่พื้นที่ผมนะครับให้มันไปคู่ขนานกันได้ นะครับ คือทางบ้านผมเนี่ยทางสวนผึ้งเนี่ยนะทางราชบุรีตะวันตกเขตตะนาวศรีทางบ้านผมเนี่ยมันมีปัญหาหลายกรณีนะครับทั้งศาลเช่ายังไม่เคลียร์เลยครับนะครับ ที่ดินทำกินมันมีอยู่หลักๆเนี่ย สองเรื่องใหญ่ๆอาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ คือผมเข้าใจไม่ติดว่า ส่วนได้ส่วนเสียผู้มีอำนาจก็เขาไม่มาเรียกร้องได้เหมือนกันว่า ผมก็มีส่วนเสียนะครับโดยมิติ ของคำนิยามของประเทศไทย